จะเกิดอะไรขึ้นหากร่างกายขาดน้ำ ร่างกายมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า 75% เพื่อนๆ ทราบหรือไม่ว่าหากร่างกายของเราขาดน้ำติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ ใน 1 วันควรดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว หรือประมาณ 2 ลิตร ช่วยให้ร่างกายได้รับน้ำอย่างเพียงพอ น้ำเปล่า แก้วละ 200 มิลลิลิตร 8-10 แก้ว หรือเท่ากับกระบอกน้ำแบบพกพาขนาด 600 มิลลิลิตร จำนวน 3 ขวด ผู้ที่ออกกำลังกายดื่มเพิ่มอีก 3 แก้ว หรือ 1 ขวดเล็ก ดื่มน้ำสะอาดให้พอดี มีประโยชน์ ช่วยขับของเสีย ช่วยรักษาสมดุล ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เป็นปกติ ผิวสวยกระจ่างใส รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ช่วยควบคุมน้ำหนัก เห็นไหมครับว่าน้ำสะอาดมีประโยชน์กับเรามากขนาดไหน น้ำประปาของการประปานครหลวง สะอาด ดื่มได้ ปลอดภัยต่อสุขภาพ เพื่อนๆ อย่าลืม ดื่มน้ำดื่มสะอาดให้ได้ทุกวันนะ ด้วยความปรารถนาดีจากการประปานครหลวง